รถคอก สี่แสน เอาไปเลย วันนี้เราจะพามาดูรถคอกซิ่งกันนะคะ รถคอกตัวนี้นะคะเป็น Hilux Revo ปี สองพันสิบเก้า สีเทา รุ่นนี้เขาเป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับใครที่มองหารถคอกไว้ใช้งานนะคะ ใช้บรรทุกของนะคะขนของต่างๆ ถือว่ารถคอกของเราตอบโจทย์สุดๆ ไปดูรอบคันกัน มาหลอดไฟนะคะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ด้านหน้านะคะก็สวยๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เดี๋ยวเราอ้อมมาดูด้านข้างนะคะ ไฟสวยนะคะใสกิ้งนะคะ ยังไม่เหลืองไม่มีรอยแตกร้าวใช้งานได้ปกตินะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กหกก้านนะคะ สีทองนะคะ ก็มีน็อตล้อนะคะ สีเงินนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวยางนะคะ ถ้าเกิดเก่านะคะ เราเปลี่ยนให้นะคะ ยางปีเก่านะคะ ดอกสึกนะคะ ยางแตกเราเปลี่ยนให้นะคะ มาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วย ตัวนี้นะคะเขาเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ก็มีโลโก้ Hilux นะคะ สองจุดแปด แบบนี้ ตัวมือเปิดเป็นสีโครเมียม แล้วก็มีช่องรูเสียบกุญแจ เรามาดูในส่วนของคอกกันนะคะ คอกเขาก็จะสูงแบบนี้นะคะ สามารถบรรทุกของใส่ของได้เยอะมากๆเลย ด้านหลังเรายังมีแถมเหล็กคัดท้ายมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนฝาท้ายเขาก็ทำตัวล็อกมาสองชั้นเลย อ่า ตัวนี้หนึ่ง สอง สองฝั่งเลย ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ ก็ยังมีไฟเบรกดวงที่สามนะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ Hilux Revo อยู่ด้านหลังแบบนี้เลย ภายในในส่วนของคอนโซลหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสีดำ ด้านในนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นแบบธรรมดา หน้าจอเป็นแบบธรรมดา สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ โหมดปรับแอร์เป็นแบบ manual เกียร์เป็นเกียร์กระปุกแบบ ห้า สปีด ภายนอกบรรจุของแต่ภายในสวยมากๆ เบาะของเขายังเป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำแบบนี้สวยมากๆเลย ในส่วนของแผงประตูด้านข้างก็จะมีลำโพงแบบนี้ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ด้านล่างก็มีช่องใส่แก้วใส่ของเล็กๆน้อยๆ ประมาณนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถคอกไว้ใช้งานเราแนะนำคันนี้เลย สำหรับคนไหนที่สนใจสามารถแอดบ้านเขียวเรามาได้เลยสำหรับวันนี้แอดมินใบเตยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย